สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตท้องฟ้ายามเย็นค่ะ ก่อน6 โมงกว่าๆนะจ๊ะนี่ค่ะท้องฟ้านะคะ ตรงสะพานค่ะ นะคะสะพานนะคะ วันนี้ก็หน้าภูเขาเนาะ วันนี้ก็มีหมอกนิดหน่อยนะคะ อากาศเย็นๆลมไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนกลางวันนะจ๊ะกลางวันลมแรงมากค่ะ นี่ค่ะ อัปเดตท้องฟ้าวันนี้นะจ๊ะ ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ภูเขาที่แหม่มเคยถ่ายตอนเช้าๆเนาะสวยนะคะ ตอนเช้านะคะ นี่ทางทิศตะวันออกนะจ๊ะ ค่ะ แล้วนี่ก็ ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือต้นยางบ้านที่บ้านนะคะ ใบร่วงหมดละค่ะนะคะเขาผลัดใบนะคะ ต้นยางนี้นะคะ นี่ฝั่งทิศตะวันตกจ้ะนี่ท้องฟ้าทิศตะวันตกนะจ๊ะ นะคะ นี่ค่ะ อัปเดตนะคะ นี่ก็ เดินไปบ้านนะคะ ท้องฟ้าแบบนี้ค่ะนะคะ มีเมฆเป็นก้อนๆนะคะ เหมือนฝนจะตกเนาะ แต่ก็ไม่ตกนะจ๊ะ นี่ สุดฟิน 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 นี่ดูดูดูนะคะ ดูนะคะนี่ค่ะ นี่เดือนค่ะเดือน ตะวันยังไม่ตกดินเลยนะคะ มีเดือนแล้วนะคะ เห็นไหมคะเดือนนะคะ นี่ค่ะ เดือนนะคะ เดือนครึ่งดวงนะคะ วันนี้นะคะ นี่ค่ะนกนกนก นี่ค่ะ นะคะ นี่ก็พระอาทิตย์ ก่อนจะตกดินนะจ๊ะของวันนี้นะ ซึ่งเมื่อกลางวันก็ฝนลงเม็ดปล่อยๆนะคะ แดดก็ออกนะคะ ลมก็แรงนะจ๊ะ อัปเดตท้องฟ้าวันนี้นะ ก่อนพระอาทิตย์จะตกดินจ้ะ แต่ละวันไม่เหมือนกันนะ บรรยากาศ เย็นนิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะนะคะ แต่มีหมอกเนาะ มีหมอกนะคะ วันนี้มีหมอกนะคะ นี่ค่ะท้องฟ้านะคะ ตรงถนน ก่อนจะถึงบ้านนะคะ ท้องฟ้าวันนี้นะจ๊ะ ก่อนพระอาทิตย์ตกดินจ้านะคะ นี่ค่ะ นะคะ ก็รถก็ ขับกลับบ้านกันเนาะ ขับไปขับมากันนะจ๊ะ อัปเดตท้องฟ้าจ้าวันนี้นะคะ นี่ก็สวนยางเนาะ ใบร่วงหมดแล้ว เขาผลัดใบนะคะ ที่ใบร่วงไม่ได้เป็นอะไรนะคะเขาผลัดใบนะจ๊ะ ใบยางนะจ๊ะก่อนที่จะมืดเนาะ ก็มืดแล้วแหละนะ แต่ ก็ยังพอสว่างได้นะคะ นะจ๊ะ นี่ค่ะ ที่ตรงนู้นก็เป็นบ้านแหม่มเนาะ นู่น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 นะเห็นไหม เนี่ยบ้านแหม่มนะ อาจารย์ นี่ค่ะ อัปเดตท้องฟ้าเนาะ แหม่มคนชอบ ดูท้องฟ้าอยู่แล้วนะคะวันนี้ก็ ครึ้มนิดหน่อยอากาศเย็นนิดหน่อยนะคะไม่ถึงกับเย็นมากนะคะลมโชยค่ะ นะจ๊ะ จ้า พาเดินกลับบ้านละนะ ดูชมท้องฟ้านะจ๊ะ เห็นบ้านแหม่มไหมเนี่ย นะคะ มีแสงนิดหน่อยนะคะบ้านแหม่มนะจ้านี่ค่ะ นะคะ <laughs> ยาต้นยางไม่มีใบแล้วค่ะ กำลังผลัดใบอยู่นะจ๊ะต้นยางนะ นี่ก็เป็นสวนที่แหม่มปลูกผักอยู่นะคะ นะจ๊ะ นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ฝั่งทิศตะวันออกนะ ภูเขาที่แหม่มถ่ายตอนเช้าสวยมากเลยนะคะมีหมอกลงด้วยตอนเช้านะ โอเคนะจ๊ะ นี่ค่ะ ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน นะคะ ก็นี่แหละ เนาะธรรมชาตินะจ๊ะ ค่ะนะคะเดินไปค่ะ เดินกลับบ้านเดินกลับบ้านนะ ตอนนี้ก็มีลงปล่อยๆนะคะฝนลงปล่อยๆค่ะนะคะ เม็ดไม่ใหญ่นะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะใกล้มืดแล้วเนาะ นะคะ ท้องฟ้าก่อนพระอาทิตย์ตกดินจ้า นะคะ ถ่ายมาให้ชมค่ะไม่ได้ถ่ายนานแล้วนะคะ ซึ่งเป็นคนชอบดูวิว ดูธรรมชาตินะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะจ๊ะ ค่ะแสงสำหรับวันนี้นะคะ ใกล้มืดแล้วนะจ๊ะ ถ้าวันไหนสวยๆจะมาถ่ายให้ดูใหม่จ้า บ๊ายบายค่ะขอบคุณที่รับชมจ้า